ไม่ได้ซื้อแน่นะ
ไม่ได้ซื้อแหมซื้ออะไรมันจะเป็นหญ้าเยอะก็ติดงี้ล่ะ
เออเออ
เออ ง่วงนอนใช่วะ
ไหนมาละง่วงนอนง่วงนอนอะเทล
โอ้ยก็ไปตกปลาไปที่เนี่ยอุ้ย
ไปตกปลาแล้วได้ไหมเล่า
อ้าวก็นี่ไง นี่ ได้มาเนี่ยโอ้โหไปแต่ที่สาม
ฮะ ไปตั้งแต่ตี 3อะได้มาตัวเดียวอะนะ
โอ้โหตัวเดียวก็ให้มันได้ก็เนี่ยโอ้โหได้มาก็ดีแล้วเนี่ยแม่
ได้มาหรือไปซื้อปลาตลาดมาเทล
โอ้แม่ก็ดูถูกหนูเกินไปนะ ทุกวันในไฟมันว่าด่าผมเนี่ยแม่ใช่มันด่าผมซ้ำอีกไงฮะเนี่ยเอามาทำข้าวเนี่ย
เทลก็มันเชื่อไม่ค่อยจะได้เองอะ ไม่ได้ไปซื้อปลาตลาดมาก็ไม่รู้
แม่ดูถูกยอดนักตกปลาอย่างผมโอ้โห นี่เอาไปทำตัวที่แล้วเป็นไงแหม
ได้มาตกมาก็ไม่ทำเทลแม่ก็ทำอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ต้องได้งานได้การแล้วมาแม่จะไปทำแล้วไม่มีกับข้าวกินเลย
เอา
เออ ไม่มีกับข้าวกินพอดีเลยไม่ได้ซื้อแน่นะ
ไม่ได้ซื้อแหมซื้ออะไรมันจะเป็นหญ้าเยอะก็ติดงี้ล่ะ
เออเออ